โอเค สวัสดีครับ พบกับพี่ซี MedSalmon นะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสรุปไปประเด็นเรื่องของ Placenta previa ให้น้องๆฟังดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ตัว Placenta previa นะครับ หรือภาษาไทยก็คือรกเกาะต่ำนั่นเองนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยมันยังแบ่ง ในแต่ละแบบของ Placenta previa นะครับ โดยปกติแล้ว ใน normal placenta เนี่ยขอบของตัว placenta เนี่ยมันจะอยู่ห่างจากตัวของ cervical os เนี่ยอย่างน้อยสัก 2 เซนนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า low lying placenta นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอตัวขอบของ placenta เนี่ยไปชิดกับตัวของ cervical os เลย แบบนี้เราจะเรียกว่า placenta previa แบบ marginal risk นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการปกคลุมตัวของ cervical os บางส่วนเขาก็จะเรียกว่า partial placenta previa นะครับ ถ้ามันปกคลุมทั้งหมดเลยอย่างในภาพนี้นะ อย่างในภาพด้านขวานี้ปกคลุมทั้ง os เลยอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่า placenta previa totalis นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ risk factor ที่สำคัญมีอะไรบ้างก็การที่ advanced maternal age นะอายุเกิน 35 ปีขึ้นไป multiparity นะครับ previous caesar นะมาก่อนนะ หรือมี previous placenta previa แบบนี้ก็เป็น factor นะครับ โดยอาการของ placenta previa เนี่ยที่สำคัญเลยนะจะเป็น painless vaginal bleeding นะครับ นะแล้วก็เนื่องจาก แล้วก็ตัวเลือดนะครับ ก็จะเป็นเลือดสดเป็น bright red blood นะครับ แล้วก็ตัว uterus เนี่ยก็จะ soft ดีนะ ไม่ได้มี tenderness อะไรนะครับ แต่ในบางคนก็อาจจะมีตัวของ uterine contraction ได้ นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว uterus เนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะที่ว่าเหมือน soft ไม่ได้ว่า tender อะไรนะครับ มันจะแตกต่างจากพวก abruptio placenta ที่จะแบบว่าเป็น painful vaginal bleeding นะ uterus rigidity นะครับ severe tenderness อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ placenta previa จะไม่มีแบบนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วที่ประเด็นที่สำคัญก็คือในการที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่อง antepartum hemorrhage นะ ก็คือ มีเลือดออกทางช่องคลอดใน GA ที่เยอะกว่า 20 สัปดาห์เนี่ย ในทุกเคสเนี่ย เรางด PV ก่อนนะครับ จนกว่าที่เราจะ confirm ตัวอัลตราซาวเนี่ย ว่าไม่ใช่ placenta previa เพราะการที่เรา PV ไปเนี่ยนะครับ มันจะยิ่ง introduce ให้มีการ bleeding เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ <coughs> นะทีนี้ถามว่า confirm ยังไงก็โดยอัลตราซาว อัลตราซาวเนี่ยทำได้ทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็น trans abdomen หรือ transvaginal ถึงแม้เราจะบอกว่าห้าม PV แต่ ไม่ได้ห้าม transvaginal ultrasound นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเป็น transvaginal ultrasound เนี่ย หัว probe มันไม่ได้ถึงกับไปชนในตัว Cervical os นะครับมันยังมี space อยู่ไม่ได้แบบว่าเหมือนเวลาเรา PV มันก็ต้อง PV จนถึง cervix อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า transvaginal เนี่ยมันไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นนั่นเองนะครับ อย่างนั้นยังพอทำได้นะ ก็และที่สำคัญก็คือเนื่องจาก confirm แล้วใช่ไหม confirm ตัวของ placenta previa แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือตัวของ cervical อันนี้ตัว cervix นะนี่ตัว cervix ที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยไอ้ตรงถ้าเห็นเส้นดำๆเนี่ยจะเป็นตัวของ cervical os นะครับตำแหน่งนี้เป็น cervix อันตรงนี้เป็นก้อนที่มันเป็นลูกศรสีส้มเนี่ยคือ placenta ซึ่งมันอยู่ใกล้ cervical os ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยก็คือเป็นพวกในกลุ่มของ low lying placenta หรือไม่ก็พวก placenta previa แล้วนั่นเองนะครับ มันอาจจะต้องวัดอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งนะ แต่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยการอัลตราซาวด์เนี่ยอย่าลืมมองหานี่ด้วยครับ placenta accreta ด้วยนะ เพราะว่าเป็นภาวะที่เจอร่วมได้บ่อยนะครับ placenta accreta ก็คืออะไร ก็คือภาวะที่รกเกาะลึกนั่นเองนะครับ placenta previa คือรกเกาะต่ำใช่ไหมตำแหน่งมันอยู่ต่ำแต่ placenta accreta เนี่ยคือรกเกาะลึกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมีคลิป placenta accreta อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวน้องรอติดตามกันนะครับอ่ะทีนี้ ในเรื่อง management นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น asymptomatic ไม่ได้มีอาการอะไรแล้วปกติจะรู้ได้ไงล่ะว่าเป็น asymptomatic ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นจากการที่มาอัลตราซาวด์ตอนดู screening เรื่อง anomaly ตอน GA 18 ถึง 22 สัปดาห์นะครับ เราก็จะดูตัวรกด้วยเลย จังหวะนั้นบางทีก็อาจจะเจอลักษณะที่ว่าเอ้ย placenta มันมี low lying หรือไม่ก็ previa อย่างเงี้ยได้นะครับ ซึ่งคนไข้ยังไม่ได้มีอาการอะไรนะครับ แต่บังเอิญอัลตราซาวด์เจอ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ ให้เรา repeat อัลตราซาวด์อีกทีหนึ่งที่ GA 32 ถึง 36 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าเวลาระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ ตัว placenta ตัว uterus เนี่ยมันก็จะมีการขยายขนาดมากขึ้นนะครับ พอมันมีการขยายมากขนาดมากขึ้น มันก็กลายๆว่า placenta ก็จะเหมือนกระเถิบถัดขึ้นไปอยู่ด้านบนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เหมือนมี migration อะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเจอตอนอายุครรภ์น้อยๆเนี่ย ยังไม่เป็นไร เรามาค่อยมาอัลตราซาวด์ซ้ำอีกทีหนึ่งอาจจะกลับไปปกติได้นะครับนะแต่ถ้าสมมติสุดท้ายแล้ว confirm แล้วแหละ มา confirm ที่ GA 32ถึง36 สัปดาห์แล้วมันก็ยัง placenta previa อยู่อ่ะอันเนี้ยเราก็ confirm diagnosis ละเราก็จะต้องมาพิจารณาว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ คนนี้ vaginal delivery ไม่ได้ ก็ พิจารณาเป็น elective caesar เองก็ที่ประมาณ GA 36 ถึง 37บวก6สัปดาห์นะครับนะโอเคก็จำเท่านี้ว่าถ้า asymptomatic บังเอิญเจอจากการ screening ก็ต้องมา confirm อีกทีหนึ่งนะครับ confirm อีกทีหนึ่งถ้า confirm ไม่เป็นแล้วก็นัด elective caesar อ่ะประมาณนี้นะ แต่บางคนก็จะมา present เป็น antepartum hemorrhage อ่ะอันนี้ก็เราก็จะ manage กันอีกแบบหนึ่งนะ ถ้ามา present เป็น vaginal bleeding อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าคนไข้เนี่ย vital sign stable ไหม bleeding เยอะมากไหม มี fetal distress หรือเปล่า fetal distress ก็อาศัยจากการดู fetal heart rate pattern นะครับ พวกนั้นนะ ดู deceleration อะไรพวกนั้นนะครับ ถ้า vital sign unstable หรือ severe bleeding มาก ๆ หรือมี fetal distress แล้วแบบเนี้ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้อง resuscitation แล้วก็ให้คนไข้ไป emergency caesar เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ vital sign ก็ stable bleeding เล็กน้อย bleeding subside ไปเองอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มี fetal distress อะไรด้วยอย่างเงี้ยนะเราก็มาดู GA นิดนึง ถ้า GA เกิน 37 สัปดาห์ เกิน 37 สัปดาห์แล้วเนี่ย ก็พิจารณา caesar ซะนะครับนะหรือว่าถ้า GA ยังเป็น preterm อยู่นะครับ น้อยกว่า 37 สัปดาห์นะครับ เราก็อาจจะพิจารณาเป็นตัวของการ expectant นะครับ ถ้า bleeding subside ลงบางทีก็ให้กลับบ้านได้ด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็นัด elective caesar เอานะครับ ก็ที่ GA เนี่ย 36ถึง37บวก6สัปดาห์นะ แต่ก็พี่ว่าจำคร่าวๆเป็น 37 ไปก่อนก็ได้นะครับนะอาจจะไม่ได้ถามประเด็นนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในเคสที่G เรื่องของ preterm เนี่ย ก็อาจจะต้องมาดูการ management ในแง่อื่นใช่ไหมเรื่องสเตียรอยด์ for promote lung maturity นะครับนะก็ซึ่งพี่เคยพูดเรื่องของสเตียรอยด์ไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ดูตาม indication นั้นอะที่ควรจะให้นะครับแล้วก็ตัวของ tocolytic drug นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีคนไข้มี UC อ่ะแล้วเราต้องการที่จะให้สเตียรอยด์แล้วใช่ไหมก็ต้องให้ tocolytic drug เนี่ยเพื่อยับยั้ง UC ก่อนรอจนสเตียรอยด์ครบนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้ลองมาดูโจทย์กันนะครับ ผู้ป่วยหญิง 36 ปีนะครับ ท้อง 4 แล้วครับ GA 35 ไม่เคยฝากครรภ์มาด้วย sudden painless bright red vaginal bleeding เป็น painless vaginal bleeding อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ keep in mind ไว้แล้วว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็น placenta previa หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นต่อ มีประวัติ previous caesar ด้วย ก็ previous caesar ก็เป็น risk factor หนึ่งของ placenta previa นะครับ vital sign เป็นไงครับ vital sign ก็ดี ไม่มีช็อก ไม่มี heart rate เร็วอะไรนะครับ ตรวจร่างกาย ท้อง soft not tender นะ ไม่มี UC นะครับ นะ ไม่มี UC เจอเลือดใน vulva และ introitus fetal heart rate 140แล้วก็ไม่ได้บอกเรื่องของdeceleration อะไรที่มันผิดปกติอะไรนะครับ ก็ถือว่ารวมอนุมานว่าไม่มี1 ชั่วโมงถัดมา bleeding stop คือตอนเนี้ยก็คือคนไข้มี sudden painless vaginal bleeding เนาะท้อง soft vital sign ดี fetal heart rate ก็ดูปกตินะครับ ตอนนี้ bleeding stop ไปแล้วด้วย ดังนั้นเป็นไงครับ อันนี้เป็นลักษณะของ placenta previa ที่มันอยู่ในกลุ่มขา stable จ๋าเลยนะครับ มาดู GA นิดนึง ถ้า GA เกิน 37 แล้วเนี่ย ก็ให้ผ่าได้แล้ว แต่คนเนี้ยมันยัง preterm อยู่ GA ยังไม่ถึง 37 สัปดาห์ใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า expectant แล้วก็นัดมา elective caesar นั่นเองนะครับนะ bleeding subside แล้วอาจจะให้กลับบ้านไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ advise เขาถ้าเกิดมี bleeding มีท้องแข็งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ค่อยมาที่โรงพยาบาลอีกทีนึงนะครับ แต่เขาถาม diagnosis ธรรมดาก็ตอบ placenta previa นะครับ ต่อมานะครับหญิงตั้งครรภ์ G2 นะ มี second half bleeding ก็คือเป็น antepartum hemorrhage นั่นแหละ มีเลือดออกทาง vagina เป็น painless นะ ก็สงสัยเป็น placenta previa ไว้ก่อน next step management ก็ต้อง rule out placenta previa ใช่ไหมครับ ก็ transvaginal ultrasound หรือ trans abdominal ก็ได้นะครับ ห้าม PV นะ confirm ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ถึงค่อย PV ต่อมา 35 ปีนะครับ ครรภ์ที่ 6 แล้วนะครับ อายุครรภ์ 35 สัปดาห์ มี painless vaginal bleeding มา 2 ชั่วโมงนะครับ เป็นมา 2 รอบแล้วด้วยนะ ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา vital sign เป็นไงครับ มี BP drop heart rate เร็วนะ ตรวจร่างกาย non tender abdomen no UC แต่ว่าเป็น active bright red vaginal bleeding แสดงว่า bleed เยอะจริงนะครับ ยัง active bleeding อยู่เลยด้วยซ้ำ vital sign change ละ fetal heart rate 110 นะ fetal heart rate ก็ค่อนข้างเกิดจะต่ำแล้วใช่ไหม ถ้า fetal bradycardia คือ100กว่า 110 เนาะIV fluid ให้ไปแล้ว packed red cell ก็กำลัง cross match อยู่อ่ะถามว่า next step management ทำอะไร เคสนี้เนี่ยไม่ stable แล้วนะ เป็นในขาของ unstable พวกนี้ควรที่จะ resus เสร็จแล้วก็ไป emergency caesar นั่นเองนะครับดังนั้นตอบข้อ A นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ placenta previa นะครับ ก็เป็น common ที่ออกข้อสอบได้บ่อยๆ แล้วก็ควรรู้นะครับ เป็นหนึ่งในตัว antepartum hemorrhage นะครับ ที่ควรรู้นั่นเองนะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยคนไหนก็สามารถจะคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ